สวัสดีทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ในช่วงก่อนจะผ่านพ้นเดือนกรกฎาคมหรือในช่วงวันที่ 21 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม สำหรับในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงส่งท้ายเดือนกรกฎาคมนี้จะมีหลากหลายเรื่องราวเกิดขึ้นกับท่านก็จะมีทั้งเรื่องราวที่ดีเป็นเรื่องราวที่เป็นมงคลและก็จะมีทั้งบางเรื่องบางสิ่งที่ท่านนั้นต้องระมัดระวังต้องอย่าประมาทแต่ในคลิปนี้เราจะขอบอกเราจะขอโฟกัสไปกับเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่เป็นมงคลที่รอชาวราศีมังกรอยู่ ก่อนจะเข้าสู่เดือนสิงหาคมชาวราศีมังกรนั้นได้รับอิทธิพลจากดาวอาทิตย์ส่งผลต่อดวงชะตาของท่านจะมีเหตุการณ์ปุ๊บปั๊บฉับไวเกิดขึ้นในส่วนที่ดีนั้นมีโอกาสจะเกิดขึ้น3เรื่องราวด้วยกันซึ่งในคลิปนี้เราจะบอกว่า3เรื่องราวนี้มีเหตุการณ์ใดบ้าง ชาวราศีมังกรตัวท่านนั้นเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับเรื่องราวเรื่องแรกที่เป็นเรื่องมงคลที่ในช่วงวันที่ 21 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนั้นชาวราศีมังกรตัวท่านมีเกณฑ์จะพบเจอเรื่องแรกนี้ก็คือชาวราศีมังกรจะไปที่แห่งหนใดก็จะมีแต่คนรักจะมีคนเอ็นดูจะมีคนให้ความสำคัญกับตัวท่านยิ่งนัก รวมไปถึงตัวท่านนั้นจะมีการขอเรี่ยวขอแรงเอ่ยปากก็พร้อมที่จะมีคนช่วยเหลือเรียกได้ว่าท่านไปที่แห่งหนใดก็จะมีแต่คนรักเอ่ยปากขอเรี่ยวขอแรงใครคนรอบตัวท่านก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาช่วยเหลือท่านในยามที่ท่านตกทุกข์ได้ยากก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคลที่ตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นในช่วงปลายเดือนนี้ สำหรับในเรื่องนี้ชาวราศีมังกรในช่วงปลายเดือนนี้ไม่ว่าท่านจะไปที่แห่งหนใดดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะได้รับการต้อนรับด้วยจิตไมตรีที่ดีไม่ว่าจะเป็นการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นจะทำได้ดี รวมไปถึงการที่จะเห็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่นั้นให้ความเมตตาให้การสนับสนุนท่าน ก็ถือว่าจะมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับชีวิตประจำวันหรือจะมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้น รวมไปถึงการขอเรี่ยวขอแรงไม่ว่าท่านนั้นจะใช้หรือไหว้วานให้ใครเป็นธุระป่าปังเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ก็มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือก็ถือว่างานท่านนั้นนอกจากตัวท่านจะทำด้วยความสำเร็จด้วยตัวของท่านเอง ก็จะมีคนพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่านในช่วงระยะเวลานี้จะมีกัลยาณมิตรปรากฏขึ้นมาให้ท่านพบให้ได้ท่านเจอก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเป็นเรื่องที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับท่านในข้อนี้สูงเลยทีเดียว และยังคงรวมไปถึงการที่ท่านนั้นมีการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแม้แต่การที่ตัวท่านนั้นจะมีการเจรจาต่อรองต่างๆดูเหมือนว่าท่านจะได้รับโอกาสดีๆข้อตกลงข้อสัญญาต่างๆนั้นท่านจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบคำพูดคำจาของท่านนั้นจะสร้างสิ่งมงคลให้กับท่านก็ถือว่าในตอนนี้ ไปที่แห่งหนใดตัวท่านนั้นก็เปรียบเสมือนว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ และจะมีกัลยาณมิตรปรากฏขึ้นมาในช่วงปลายเดือนนี้เข้ามาช่วยเหลือท่านเข้ามา support ท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่ชาวราศีมังกรมีโอกาสจะพบเจอ สำหรับเรื่องที่2ชาวราศีมังกรในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะได้พบเจอกับโอกาสดีๆเกี่ยวกับการงานหรือแม้แต่ช่องทางอาชีพนั้นจะเปิดให้กับตัวท่านมีโอกาสมีแนวโน้มที่ตัวท่านนั้นจะได้เงินได้ทองหลากหลายช่องทางก็ถือว่ามีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้ช่องทางการทำมาหากินเพิ่มในช่วงปลายเดือนนี้ สำหรับในเรื่องนี้ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะไปพบปะผู้คนพบเจอคนที่มีความรู้มีความเก่งมีความเชี่ยวชาญได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้พูดได้คุยแต่ตัวท่านนั้นจะได้นำมาต่อยอดไม่ว่าจะเป็นต่อยอดอาชีพของท่านหรือแม้แต่ท่านจะบุกเบิก เปิดอาชีพใหม่ๆก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้รวมไปถึงแบบแผนโปรเจกต์ที่ท่านเคยคิดไว้ในครั้งอดีตในช่วงปลายเดือนนี้มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้ปัดฝุ่นกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นจะได้กัลยาณมิตรเข้ามาช่วยอีกหนึ่งแรงช่วยคิดช่วยทำทุกสิ่งทุกอย่างจะผลักดันช่วยกันทำให้งานของท่านนั้นไปได้ไกลหรือแม้แต่อาชีพที่ท่านอยากจะลองทำอยากจะลองสัมผัสในช่วงปลายเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้หยิบได้จับได้ทำก็ถือว่ามีโอกาสที่ท่านนั้นจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ค่อนข้างที่จะลงตัวไม่ว่าจะเป็นเวลาโอกาสต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างรายล้อมรอบตัวท่านนั้นมีโอกาสจะนำพาให้ท่านพบเจอกับช่องทางการทำมาหากิน สุดท้ายปลายทางก็มีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงปลายเดือนนี้จะเป็นรูปเป็นร่างอย่างที่ท่านคิดอย่างที่ท่านหวังอย่างแน่นอน และสำหรับเรื่องที่3นั้นถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรมากเลยทีเดียว เรื่องที่3นั้นชาวราศีมังกรตัวท่านมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้แก้ปัญหาหรือได้พบกับปัญหาที่คาราคาซังได้พบได้เจอได้แก้ไขพบเจอกับต้นตอของสาเหตุของปัญหา ในช่วงปลายเดือนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสสูงที่ท่านจะได้เคลียร์ได้แก้ได้จบ กับปัญหาต่างๆนานาไม่ว่าจะด้วยตัวท่านเองหรือแม้แต่จะมีคนรอบข้างเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเป็นคนกลางแต่ภาพรวมสุดท้ายแล้วเกณฑ์ปัญหาต่างๆจะถูกจบจะถูกแก้ไขได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ ที่ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรมีโอกาสพบเจอสูงเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องนี้ชาวราศีมังกรข้อที่3นี้ตัวท่านนั้นไม่ว่าในช่วงที่ผ่านมาท่านจะพบเจอกับอุปสรรค ต่างๆนานาหรือแม้แต่ความกังวลความไม่สบายอกสบายใจด้วยเรื่องต่างๆรอบตัวท่าน ในช่วงปลายเดือนนี้ดูเหมือนว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะเบาทุเลาและซาลงมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอของต้นตอของปัญหา รวมไปถึงตัวท่านนั้นจะมองเห็นว่าอะไรเป็นปัญหา หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นพบเจอกับอุปสรรคในช่วงที่ผ่านมาท่านจะสามารถแก้ไขได้ภายในช่วงปลายเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นความคิดความอ่านความสามารถของท่านเองท่านจะสามารถเคลียร์ท่านจะสามารถแก้ไขให้มันจบได้ หรือแม้แต่อะไรที่เกินกำลังเกินเอื้อมเกินมือท่านก็จะได้คนกลางที่เป็นผู้มีบารมีเป็นคนที่หวังดีกับตัวท่าน เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเป็นคนกลางคอยแก้คอยชี้นำให้ตัวท่านนั้นหลุดพ้นกับปัญหาต่างๆนานาก็ถือว่ามีโอกาสในช่วงปลายเดือนนี้ปัญหาต่างๆจะเบาทุเลาหรือจางหายไปได้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีมังกร และยังคงมองรวมไปถึงปัญหาเกี่ยวกับคดีความต่างๆในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกชาวราศีมังกรตัวท่านนั้นจะต้องไม่เสียเวลายืดเยื้อเหมือนในช่วงที่ผ่านมาท่านจะได้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเช่นเคยหรือแม้แต่เปรียบเสมือนว่าตัวท่านนั้นจะยกภูเขาออกจากอกก็เปรียบได้เช่นกันก็ถือว่าในช่วงปลายเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นอย่างที่ตัวท่านหวังจะเป็นอย่างที่ตัวท่านนั้นคิดไว้หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะดีกับชาวราศีมังกร ท่านจะเบาอกเบาใจในช่วงปลายเดือนนี้อย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีมังกร ซึ่งทั้ง3เรื่องราวที่กล่าวมานั้นถือว่าในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมหรือช่วงร้อยต่อของเดือนสิงหาคมมีโอกาสที่3เรื่องมงคลนี้จะเกิดขึ้นกับตัวท่านไม่เพียงข้อใดข้อหนึ่งก็เกิดทั้ง3เรื่องราวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่หากเกิดขึ้นมาแล้วจะทำให้ตัวท่านนั้นใจฟูจะทำให้ตัวท่านนั้นใจพองกันเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาซึ่งคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดที่ดีไม่เบียดเบียนใครก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ